ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 30 จังหวัดวันนี้ 3 พฤษภาคม 2565 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ 3 พฤษภาคม โดยล่าสุด กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในวันนี้ 30 จังหวัด เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา กาญจนบุรี ราชบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคใต้นะครับ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ รวมถึงระวังฝนตกหนักนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ รวมถึงระวังในด้านของพืชผลทางการเกษตรเสียหายนะครับในระยะนี้ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนนะครับในช่วงเช้าของวันนี้และวันพรุ่งนี้ 3-4 พฤษภาคม จะมีมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากจีนที่แผ่เข้ามาปกคลุมนะครับ ดังนั้นจึงทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑล และฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับ ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนประมาณ 10-20% ของพื้นที่เท่านั้นนะครับ ส่วนพื้นที่ของการตกในวันนี้ประเทศไทยทางตอนบน จะเป็นฝนที่หลงเหลือตกค้างนะครับ จากการตกเดิม ส่วนพื้นที่ฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ